โทรศัพท์ขึ้นมารูดหน้าจอกันสักหน่อย ในใจคิดไว้ว่าจะขออัปเดตโลกโซเชียลแป๊บเดียว แต่กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็รูดไปหลายชั่วโมงแล้ว จนไม่เงยหน้าขึ้นมาพูดคุยกับคนรอบข้างเลย แล้วคุณรู้หรือไม่คะว่า พฤติกรรมที่ได้กล่าวมาตามข้างต้น คุณอาจจะกำลังเข้าข่ายเป็นโรคติดมือถือ หรือที่เรียกว่า โนโมโฟเบีย เป็นบ่อเกิดแห่งโรคต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง โรคปวดหัว เคยสังเกตกันหรือไม่คะ ว่าเมื่อคุณต้องใช้โทรศัพท์เป็นเวลานานๆ จะเกิดอาการปวดหัว บางคนอาจจะปวดเป็นไมเกรน และมีอาการรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะสมองได้รับรังสีจากคลื่นโทรศัพท์ จนมีผลกระทบต่อระบบประสาทนั่นเอง สอง มีอาการทางสายตา สาเหตุนี้ก็เกิดจากการใช้สายตาเพ่งเล็งไปที่หน้าจอเป็นเวลานานๆ ยิ่งบางคนปิดไฟแล้วจ้องหน้าจอในที่มืดๆ ก็ยิ่งทำให้เมื่อยตา ตาแห้ง ซึ่งอาการเหล่านี้จะส่งผล